ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ด่านศุลกากรเบตงจัดประชุมคณะทำงานประจำช่องทางเข้าออกประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ที่ห้องประชุมใต้สุดสยามชั้น 3 อาคารด่านศุลกากรเบตง นางสาวปิยฉัตรกุลรักษาในด่านศุลกากรเบตง ได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานประจำช่องทางเข้าออกครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายจรัญจันทิพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง สาธารณสุขอำเภอเบตง หัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตง รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยที่ประชุมได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการพัฒนาสมรรถนะช่องทางเข้าออกประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตง การแต่งตั้งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยะลา และทบทวนคำสั่งคณะทำงานประจำช่องทางเข้าออกประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตง การประเมินสมรรถนะหลักช่องทางเข้าออกประเทศ CCAT และรายงานช่องว่างจากการประเมิน CCAT รายงานแผนการพัฒนาช่องทางเข้าออกประเทศปี 2567 การปรับปรุงทะเบียนสื่อสารและเครือข่ายการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคช่องทางเข้าออกประเทศเบตงและรายงานสถานการณ์โรคที่เฝ้าระวังในพื้นที่ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th